สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปนิทานความรักค่ะ ห่างหายไปนานนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ แล้วก็เป็นวันพระด้วยนะคะ ที่แม่หมออัดคลิปนี้ไว้ เพราะฉะนั้น ถามว่าเกี่ยวไหม เกี่ยวนิดนึงนะคะ แต่เกี่ยวยังไง ไม่บอกหรอก <laughs> เอาเป็นว่านะคะ ยังไงก็ลองฟังกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าอันนี้คือนิทานนะคะ ฟังให้เป็นเรื่องสนุกๆไปแล้วกันเนาะ โอเค เรามาดูกันค่ะ ว่าวันนี้จะเป็น นิทาน ใน แง่มุมไหนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ของใครนะคะ ตัวละครจะเป็น ลักษณะแบบไหนมาดูกันค่ะ พุตัน ไทชี มีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องกฎหมาย มาเกี่ยวข้องกัน เป็นเรื่องของความรักที่ อีกฝ่ายหนึ่ง เรียกว่า รักนะคะอีกฝ่ายหนึ่งคือเห็นปุ๊บรักปั๊บแล้วก็มีความพยายามนะคะที่จะเอาคนคนนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็แบบเลอะเลอะละลานะคะมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว อะไรอย่างนี้นะคะยังไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ ค่อนข้างจะพยายามหนีแต่ก็ด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างนะคะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง 2-3 คนนี้นะคะ หนีไม่ได้ ทำไมแม่หมอถึงบอกว่า 2-3 คนนี้นะคะเพราะว่า1คนที่ใครหลายๆคนพยายามเข้าหาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ด้วยตัวของเขาเองนะคะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆคนก็เห็นแล้วก็รักนะคะ นั่นแหละก็เลยมีแบบเขาเรียกว่า มีหลายคนหมายปองเป็นที่ต้องตาต้องใจของแบบ ใครหลายๆคนนั่นเองนะคะ ใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากแบบ ได้เขามาครอบครองทำไมถึงมีเรื่องเงินเรื่องกฎหมายเอกสารอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวบ้างนิดนึงแต่ก็ไม่ส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะคะ มันจะมี มันจะมีภูมิหลังปูมหลังอะไรบางอย่าง คือมันจะมีคนคนหนึ่งอะนะคะ ที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากมายในชีวิตน่ะนะคะ เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ก็เลยบ่มเพาะให้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ระมัดระวังเนื้อระวังตัว แล้วก็ระวังพฤติกรรมตัวเอง ที่ว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาผ่านปัญหาต่างๆมาเยอะมากๆนะ เบื้องหลังชีวิตเขามันไม่ได้ง่าย ก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบบางมุมเนี่ยจะมีมุมแบบ dark ๆอะนะคะ มี dark side เนาะ แต่บางมุมเขาก็ดูขรึมนะ ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นคนพึ่งพาได้ ในขณะที่อีกคนหนึ่งนะคะ ก็เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ อยู่ในสังคมที่ค่อนข้างโอเคเลยแหละ นะคะ มีความรู้ความสามารถอ่านคนเก่ง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาคนได้ดีด้วย นะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ คือทั้งสองฝั่ง ถ้าฝั่งหนึ่งเนี่ย เหมือนชีวิตเขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะเป็นหลัก ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถ อาจจะเป็นศิลปิน อาจจะมีศิลปะ ทำอาชีพอะไรที่มันต้องใช้ศิลปะนะคะ ศิลปะบวกความรู้ด้วย หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เป็นทรงอย่างนั้น อ่ะ เรามาดูต่อ จะเป็นอย่างไร อิคารัส คลิวสา อิพิมิทัส โอ้ มันเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่สามใบออกมาบอกแม่หมอว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ ชุลมุนวุ่นวายนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าคนหนึ่งเขามีเขาเรียกว่าพื้นฐานชีวิต หรือว่าเบื้องลึกเบื้องหลังชีวิตเนี่ย ไม่ปกติเลยนะคะ เขามีปัญหาชีวิตมากๆ นั่นเองนะ ครอบครัวอาจจะแตกแยก ชีวิตอาจจะไม่ได้ คือมีเหตุการณ์บางอย่างแปลกๆมาตั้งแต่เกิดนะคะ ในเรื่องราวภายในครอบครัวมีความซับซ้อนอะไรบางอย่างนะคะ เลยบ่มเพาะให้เขาเป็นคนที่โตมาแล้วระแวดระวัง ระวังผู้คนมากๆนะคะ มันเป็นไปได้นะคะ ว่าคนคนหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะเคยตัดสินใจผิดพลาดในชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งมา คือชีวิตครอบครัว ในอดีตก็อาจจะไม่ได้สม ก็คืออาจจะไม่ได้ดีนะคะ โตมาในครอบครัวที่มีบาดแผล ละหนึ่งนะคะนั่นแหละ แล้วก็ พอเขาโตมาเขาก็มาเจอสถานการณ์ ที่มันทำให้เขาพลาดในชีวิต คนคนนี้ขาดความมั่นใจอย่างรุนแรงนะคะ ไม่รู้แหละฝั่งไหนนะคะ แต่คือฝั่งคนขรึมๆนั่นเองอะนะคะ คนที่ แก่นสารชีวิตเขาคิดถึงแต่เรื่องการเงินนะคะ ความมั่นคงในชีวิตคือแบบ เขามุ่งมั่นไปที่การประสบความสำเร็จ อ่ะ เอาละเรามาดูอีกคนหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่งนี่เป็นเขาเรียกว่า มีแต่อารมณ์ความรู้สึกแบบ 100% อ่ะเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนี่ชีวิต เป็นชีวิตต้องสู้นะคะ เป็นชีวิตที่เจอปัญหามาอย่างเนืองๆนะคะ แต่เป็นนักสู้นะ เป็นสายชอบปกป้อง เป็นสายชอบดูแลคนอื่น เป็นพวกแบบทำตัวเป็นฮีโร่นะคะ เห็นใครเดือดร้อนก็ต้องแบบ เข้าไปช่วยเหลือ เป็นคนใจดีนะคะ ฝั่งเนี้ย อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเป็นคนที่มีความรักล้นเหลือ เป็นคนใจอ่อน เป็นคนขี้สงสาร เพราะฉะนั้นน่ะนะคะ ก็เลยเป็นคนที่เวลารักใครนี่ก็จะรักรัก และอดีตที่ผ่านมาก็จะเจอความรักที่มันแบบ ไม่สมหวังนะ แล้วก็ความรักที่แตกต่าง ความรักที่เป็นไปได้ยากนะคะ รักที่แบบ เหมือนจะโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมีเรื่องราวนำพาให้แบบ พังอ่ะนะคะ คือเป็นคนที่เจอความรักแบบไม่ง่ายเลยนะคะ เป็นคนเพ้อเพ้อฝันฝันด้วยนะคะ อีกคนนึงอะนะคะ ชีวิตน่ะ ความที่เขาเป็นคนเพ้อเพ้อ เป็นคนที่แบบ มองเห็นความรักเป็นเรื่องสวยงามโรแมนติกเนี่ย เวลาเขามีความรักทีอ่ะ เขาจะมีจินตนาการแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ว่าคนรักเนี่ยต้องปฏิบัติต่อกันอย่างไรนะคะ ความรักนี่ต้องสวยหรูประมาณไหนนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่รักใครแล้วใส่ใจในเรื่องรายละเอียดนั่นเนาะ ชอบปกป้อง ชอบทำให้ชีวิตของคนรักดีขึ้นนะคะ ไม่ชอบเห็นใครเดือดร้อนนะ น่ารักนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง แต่นี่แหละคือจุดอ่อน มาดูกัน แล้วยังไงต่อ เนี่ย Sus Prometheus Aphrodite ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา เอาละ Prometheus อย่างที่ หรือ Prometheus นะฮะ อันนี้ Zeus อันนี้ Hephaestus หรือ Hephaestus นะคะ คือเป็นคนที่แบบ คนคนนี้นะคะ เทพเนี้ยนะคะ เป็นเทพที่ ไม่ ออกจากอัปลักษณ์นะคะ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ก็เลยผันตัวเองมาเพื่อแบบเนี่ย ทำงานหนักนะคะพวก คือแบบเป็น workaholic เงี้ย ทำ อุปกรณ์ต่างๆ ทำอาวุธให้บรรดาเทพมันนะคะ โดยเฉพาะ ซุสนี่แหละ เขาก็เป็นลูกชายด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประวัตินะคะ แต่พอมาเชื่อมเนี่ย ออโรนุส มันเป็นพลังงานของความห่างไกล อโฟรดิตีเป็น พลังงานของการดึงดูดนะคะ เสน่หา อีริกนี่คือความแตกแยก เพราะฉะนั้นเรามาดูกัน พอมารวมตัวกันอย่างนี้มันหมายความว่าอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ด้วยความที่มันมีอีกคนเป็นคนที่ ชอบเสียสละนะคะ ชอบรับจบในความสัมพันธ์ ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็จะมีพลังงานของความเป็นซุส ซุสคือ the emperor มากๆนะคะ จะเป็นคนที่ เอาตัวเองเป็นหลัก เอาตัวเองเป็นใหญ่ แล้วก็เอาแต่ใจ พอคนสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันก็จะมีคนคนหนึ่งอ่ะที่ทำงานหนักในความสัมพันธ์นะคะ คนหนึ่งวิ่งตาม คนหนึ่งวิ่งหนี คนหนึ่งที่อยู่เฉยๆก็มีคนมาห้อมล้อมนะคะ ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็แบบ เหมือน จะว่าเขาอดทน ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ยอมนะคะ รักใครแล้วก็ยอมให้โอกาสบ่อยครั้งนะคะ ทำงานหนักในความสัมพันธ์ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ แต่สุดท้ายอ่ะ คนคนหนึ่งที่มันเหมือนวิ่งตาม แล้วอีกคนหนึ่งวิ่งหนีอ่ะ มันก็เลยเกิดความห่างไกลกันนะคะ และแน่นอนพอมีไพ่ อโฟรดิตีมา มันเป็นเรื่องพลังงาน เป็นพลังงานดึงดูดทางเพศนะคะ เป็นความรักที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่ได้มีแค่2คนนะคะ มันจะมีคนที่3ที่4 3ที่4นี่หมายความว่าจะมี คนรอบข้างที่มาทำให้ความสัมพันธ์นี้แตกแยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด คำนินทา คำยุยงส่งเสริม คนรอบข้างก็คือมีอิทธิพลทั้งหมดนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ แตกกัน แยกกัน ห่างไกลกันนะคะ นี่แหละ แล้วมันก็มีพลังงานของการรอคอยด้วย เอาแล้วยังไงต่อ มาดูสิ สังคมนะ สังคมสิ่งแวดล้อม ผู้คนรอบข้างการรอคอยที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งพอห่างกันไปแล้วนะคะ เนี่ยอาจจะยังอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันอยู่นะคะลึกๆแล้วก็ยังมีการรอคอยกันอยู่เนี่ย คือไม่ได้ห่างหายไปจากกันและกันนะคะ ถ้าเกิดมีงานมีการพบปะสังสรรค์มีอะไรต่างๆเทศกาลอ่ะก็ยังจะได้ย้อนวนเวียนมาแบบเจอกันอยู่นะคะ ทีมิส มันเหมือนกับ เขาเรียกว่า มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะก็ต้องยอมรับมันเนาะ เนี่ย Perseus <laughs> อีกคนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่า เขาเป็นคนที่มีคนห้อมล้อมแล้วเขาก็เป็นคนที่ได้รับการ support จากคนรอบข้างอยู่เสมอแต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ย เดียวดายมากนะคะเดียวดายแต่เข้มแข็งเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดีด้วยนะคะ คือมันมีความเข้มแข็งในตัวเองอะเหมือนยอมรับได้เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะด้วยความที่พื้นฐานอะเป็นคนที่เข้าใจโลกเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีความรัก เป็นเนื้อในอยู่แล้วนะคะเขาก็เลยค่อนข้างแก้ไขจัดการ กับตัวเขาเองได้ดีนะคะแต่ก็จะเงาๆหน่อยในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีคนห้อมล้อมนะคะชีวิตไม่เคยขาดคนเข้าหา ทำไมสองใบอ๋อความห่างไกลระยะทาง The Horror วันเวลาผ่านไปนะคะยังไงเอ่ย มันต้องมีการเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างนะคะเวลาผ่านไป ทีมิส เมทิสขออภัยค่ะอ่านผิด เอริส คือมันเขาเรียกว่าในความสัมพันธ์นี้ เวลาผ่านไปผ่านไปอะมันมีใครคนหนึ่งเหมือนได้รับชัยชนะอยู่เหมือนกันนะคะท่ามกลางความขัดแย้งอะไรต่างๆนานาเพราะอะไร ความกลัว ในขณะ ท่ามกลางมรสุมสงครามชีวิตเนี่ยนะคะ ก็เหมือนเสียสิ่งหนึ่งไปได้สิ่งหนึ่งมา ไทฟอนความกลัวนะคะเป็นยักษ์ไทฟอน เฮสเทีย เทพีเฮสเทีย ยังไงเอ่ย The Hydra อาร์ทิมิส เดมิเตอร์ อ่ะไพ่นี้ เอาอะไรปิด อ่ะขอเอาเทพีเทมิสปิดละกัน คลิปนี้ของแม่หมอจะถูก เซ็นเซอร์หรือเปล่า <laughs> นะฮะ มันเป็นความกลัว ความกลัว ความอบอุ่น การต่อสู้ การเลือกที่จะอยู่คนเดียว และก็คือการโอบอ้อมอารี มีพลังงานของความเป็นแม่นะคะ พลังงานของความเป็นแม่นี่มาทั้งสองใบนะคะ หยิบยื่นความอบอุ่นให้ทั้งเฮสเทียแล้วก็ดิมิเตอร์ อาร์ทิมิสเนี่ยก็เป็นพลังงานของแบบ ของคนที่ รักษาพรหมจรรย์นะคะ แล้วก็ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ เหตุเพราะว่า คือฝ่าฟัน ไฮดรานะคะ เหมือนผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านอุปสรรค ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาหมดแล้ว แม้กระทั่งความกลัวในใจของตัวเองนะคะ เนี่ย ไทฟอนผ่าน อะไรจุดที่มันใหญ่ๆ ความกลัวที่มันยากๆ ผ่านมาหมดแล้วนะคะ ผ่านมาเพราะอะไร ผ่านมาเพราะเป็นคนที่ เนี่ยค่ะ inner fire คือความอบอุ่น คือจากข้างในของตัวเองนะคะ เยียวยาตัวเอง ด้วยความรักอบกอดตัวเองนะคะ เนี่ย ต่อสู้ อุปสรรคต่างๆนานามาทั้งหมดละ จนท้ายที่สุดรู้สึกว่าการอยู่คนเดียว มันก็ดีนะคะ ดิมิเตอร์ก็เริ่มละ เริ่มกลับมาแบบอยู่ในโหมดของการที่รักตัวเองมากๆ เข้าใจโลก แล้วก็มีความสุขกับชีวิตตัวเองอะนะคะ อ่ะ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ โอ้ โศกเศร้าใหญ่เลยนะคะ Opius OPS Pegasus เขาเป็นคนที่ ทะเยอทะยานนะคะ อีกคนหนึ่งด้วยความที่ เวลาผ่านไป เขาก็ยังโหยหาความสัมพันธ์ที่เขาเคยได้รับอยู่นะคะ เสียใจนะสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ ด้วยความที่เป็นคนทะเยอทะยาน ก็เลยพลาดอะไรบางอย่างไปนะ เขาเหมือนเขารู้นะคะว่าเขาได้ทำพลาดอะไรบางอย่าง แต่ก็ปลงได้นะคะ The Morai คงเป็นกรรมของเขาแหละ ทริกกี้เขาก็มีแผนในใจนะคะว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แผนในใจที่ว่าก็คือการสื่อสารนะคะเขาคิดจะสื่อสารกับคนที่แบบห่างหายกันไป อ่ะแล้วยังไงต่อ แต่คนคนนั้นก็คือเข้มแข็งไปแล้ว เป็นอาเทนาไปแล้วนะคะ เข้มแข็ง ร่ำรวย มั่นคง ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว มันเชงนะ มีชีวิตใหม่ที่ดี เอา เนี่ยเกียร์อา เหมือนแบบ เหมือนชีวิต ได้เกิดใหม่อะนะคะ เหมือนชีวิตคนคนนั้นไปได้ดีแล้วอะเหมือนการเนม manifest อะไรบางอย่างนะคะ เจออะไรใหม่ๆ เจอเรื่องราวใหม่ๆ ชีวิตเกิดใหม่นะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง ทั้งการเงินการงาน สภาพจิตใจเหมือนเปลี่ยนไปแล้วอะนะคะสำหรับ คนที่เขาแบบโหยหา แล้วไงต่อ Transformation มีความกลัวนะคะว่า อีกฝ่ายหนึ่งจะมีคนใหม่เนี่ย เพราะว่าดูชีวิตดีเหลือเกินนะคะ เห็นไหม good health healing อ่ะ ดูแบบดูมีความสุข ดูแบบ ดูมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อำนาจเหนือเขา เขาเสียใจนะคะ คือเขาเสียใจ ว่าตัวเขาเองนั่นแหละเป็นคนที่ทำร้ายนะคะ คือเหมือนแบบเขารู้สึกว่าเขาพลาด ไปทำคนที่เคยให้เขาทุกอย่าง ที่เคยไปอยู่ข้างเขาทุกอย่าง คือไปทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดทรมาน ตัวเขาเองเขาก็เสียใจอะนะคะ เฮล่า เขามีความอ๋อเขารู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมกับเขาเลย อพอลโล Good of Light The Feminine คนคนนี้เขามีความรู้สึกว่า โลกเนี้ยไม่ยุติธรรมกับเขาเลยนะคะ ทำไมตัวคุณแบบดูมีความสุขมากขนาดนี้ ในขณะที่เขาแบบ เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆน่ะนะคะ คนคนนี้มีความรู้สึกอย่างนั้น และตัวเขาเองเนี่ยด้วยความที่เขามีเสน่ห์เขาอาจจะ มีใครสักคนอยู่ข้างกายเขาแล้วแหละนะคะมีคนเข้ามาหาเขาเรื่อยๆแต่เขาก็ยังรู้สึกกับคนที่ เขาเคยทำร้ายคนที่เขาพลาดไปนะคะยังต้องการยังหึงหวงอยู่ทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่ปล่อยมือไปแท้ๆนะคะเขาเองเขาก็ยังรอนะรออยู่ในมุมเดิมๆของเขานั่นแหละ เขาก็แค่รู้สึกโลกมันไม่ยุติธรรมนะคะแล้วก็มีความหวังด้วยนะคะว่าสักวันหนึ่ง โชคอาจจะเข้าข้างเขาอะนะคะ อาจจะมีวันดีๆในชีวิตเขาบ้าง เขามีอารมณ์แบบอารมณ์ ปั่นป่วนอยู่นะคะอพอลโลมาเนี่ย เป็นพลังงานของการที่เป็นทั้งได้ทั้งความหวังเป็นทั้งการ รู้แจ้งอะไรบางอย่างแล้วก็นึกถึงอะไรที่มีความสุขนะคะและที่มันห่างหายห่างไกลไปแล้วนะคะ เฟมินีนก็แบบ มันเป็นอารมณ์ของผู้หญิงกันนะคะที่มีความอ่อนไหวที่คิดเยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ย นั่นเองเนาะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ได้หมดนะคะมันก็จะมีความปั่นป่วนอยู่ในตัวเอง แต่ก็มีความอ่อนไหวอ่อนโยนผสมปนเปไปหมดเนาะ สุดท้ายแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าได้แค่คิดถึง ได้แค่แบบ อยู่ในที่ของตัวเองเท่านั้นจริงๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับนิทานความรัก คือบางคน โดยเฉพาะ คนนั้นอะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะเหมือนเขาไปแล้วเขาไปเลยเหมือนชีวิตเขาดีนะคะเหมือนเขาค้นพบว่าการที่เขาอยู่คนเดียวแล้วเขามีความสุขมากกว่าส่วนคนเนี้ยนะคะ ก็มีความเสียดาย ไม่พอใจกับการตัดสินใจของตัวเอง แต่ก็ไม่ทำ อะไรนะคะหรือทำอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่ คนคนนี้ทำให้ดวงตะวันในชีวิตของเขาเนี่ย ห่างไปห่างไกลออกไปทุกที่ทุกทีนะคะ เนาะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับนิทานความรักวันนี้ก็ฟังกันเพลินๆนะคะคือตอนจบมันอาจจะดูเป็นแบบ infinity สักหน่อยอะนะคะคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ แต่ก็นั่นแหละ ให้มันจบอยู่แค่นี้นะคะ ให้จบอยู่ที่ ความหวังลมๆแล้งๆนี่แหละถ้าไม่ลงมือทำอะไร มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะอีกฝ่ายหนึ่ง ก็ดูเหมือนว่าก็จะไม่ทำอะไรแล้วเช่นเดียวกันเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดแล้วก็ทักทายกันมาเรื่อยๆแม่หมอขอบคุณมากจริงๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพ ขออภัยค่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีนะคะ สดใสร่าเริงเบิกบาน แต่ก็สงบใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ